สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆแฟนเพจร้านเจริญประดับยนต์นะคะ เราติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะคะ กับตัวกันโคลงหน้าหลังนะคะ ที่เห็นก็คือจะเป็นแบรนด์ เจ เอส วัน อีกเช่นเคยกับ Toyota Revo นะคะ อย่างที่บอกว่าตัวกันโคลงเองนะคะ ก็จะช่วยในเรื่องของการ เสริมประสิทธิภาพตัวช่วงล่างนะคะ การเข้าโค้งเปลี่ยนเลนต่างๆ สำหรับพี่ๆที่รู้สึกว่า เอ๊ะ เราขับรถไวนะคะ แล้วก็เดินทางไกลบ่อยๆ ขึ้นเหนือลงใต้นะคะ มีความจำเป็นต้องใช้รถบ่อยๆ เราก็รู้สึกว่า เอ๊ะ เวลารถกระบะเนี่ยมันไม่ได้บรรทุกนะคะ ท้ายข้างหลังมันจะดูโยนๆเนาะ หรือว่าเวลาเปลี่ยนเลนเข้าโค้งต่างๆ รู้สึกว่ามันมีความโคลงนะคะ ตัวกันโคลงเนี่ยแหละก็จะช่วยแก้ปัญหาในเรื่องของ การเข้าโค้งต่างๆนะคะ แล้วก็เสริมประสิทธิภาพช่วงล่างเนี่ยให้นิ่งขึ้นเนาะ คือต้องบอกก่อนว่าเฉพาะกันโคลงอย่างเดียวเขาอาจจะไม่ได้ทำให้ช่วงล่างคุณพี่เนี่ยดีขึ้นแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ขนาดนั้น ทั้งนี้มันก็จะเสริมกันในเรื่องของตัว โช้คนะคะ ปีกนกอะไรต่างๆ ซึ่งอันนี้ก็ต้องดูว่าลูกค้าเนี่ยเป็นรถที่ใช้งานแบบไหน ถ้าเป็นรถทั่วไปนะคะ ไม่ได้บรรทุกอะไรเยอะอยู่แล้ว ตัวนี้ก็จะตอบโจทย์เนี่ยแหละ แต่ว่าถ้าใครเป็นสายที่แบบเน้นบรรทุกนะคะ อาจจะต้องเสริมพวกแหนบพวกอะไร มันก็จะมีในเรื่องของตัวช่วยอื่นๆที่ช่วยเสริมประสิทธิภาพขึ้นไปอีกเนาะ แต่ว่าทางนี้ถ้าใครรู้สึกว่าเรามีปัญหานะคะ อย่างที่หนูกล่าวไปเมื่อสักครู่เนาะ ตัวนี้ก็จะช่วยได้ดีนะคะ หลักๆเขาจะแยกกันทำงานเนาะ ถ้าเป็นตัว Balance Arm ล้อหน้านะคะ ก็จะติดตั้งบริเวณนี้ ก็จะเป็นบริเวณแชสซีนะคะ กับตัวเพลา อ่ะ ทีนี้เดี๋ยวพาไปดูข้างหลังนิดนึงเนาะ เวลาติดตั้งนะคะ ก็คือในเซ็ตเนี่ยเขาจะมีคู่มือให้ค่อนข้างละเอียดเลยคุณพี่ สามารถสั่งไปติดตั้งเองก็ได้นะคะ หรือว่าถ้าใครที่รู้สึกว่าเราไม่สะดวก ปวดหลังนะคะ มาหน้าร้านได้เลยเนาะ แต่ว่าอย่าลืมเช็คของก่อนนะคะ เพราะว่าสินค้าก็คือจะออกแบบตรงรุ่น อ่า แล้วก็หลักๆเลยจุดยึดอะไรต่างๆ ก็จะเป็นตามตำแหน่งที่โรงงานเขาระบุเป๊ะๆนะคะ อ่า สำหรับตัว Balance Arm ก็คือจะเป็นรุ่นที่พัฒนามาจาก Space Arm เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวแกนกลางเนี่ยจะหายไปแล้วนะคะ ก็สามารถที่จะทำงานได้อิสระมากขึ้น แต่ถ้าเทียบกับตัว Stabilizer Arm นะคะ ถ้าใครมีงบเนี่ย หนูก็แนะนำจัด Stabilizer ได้นะ หรือว่าใครรู้สึกว่าใส่ตัว Balance ไปแล้วอยากจะได้ตัวที่มันแบบท็อปกว่านะคะ ก็จัดตัว Stabilizer ได้ที่เราเคยไลฟ์ไปเมื่อวันก่อนเนาะ ตัว Stabilizer เนี่ยเขาจะมี arm ที่ใหญ่ขึ้นกว่าตัว Balance อีกนะคะ แล้วก็หลักๆมีจุดยึดหรืออะไรตำแหน่งที่มันมีการอาจจะคล้ายคลึงแต่ว่ามันจะมีตัวช่วยนะคะที่เสริมขึ้นมาอีกเนาะ ก็อันนี้ลองพิจารณาดูว่าเราเหมาะกับแบบไหนนะคะ ในเซตเนี่ยก็คือจะมีชุด อุปกรณ์ต่างๆ พร้อมติดให้เลย แต่ว่าทางนี้ลูกค้าก็คือต้องมีเครื่องมือช่างด้วยนะคะ ถ้าสั่งไปติดเองก็เป็นพวกประแจเนาะ เบอร์สิบเจ็ด สิบเก้านะคะ ตลับเมตรในการวัดระยะห่างเนาะ จุดยึดต่างๆในเซตเนี่ยเขาก็คือ ตามตำแหน่งในคู่มือเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ามีพื้นฐานช่างนะคะ ก็สามารถติดตั้งเองได้ แต่ว่าแนะนำว่าให้เวลาติดนะคะ ให้รถมันเป็นระนาบเดียวกันอ่าฮะถ้าขึ้นหอยเนี่ยล้อห้ามตกนะคะ ท้ายด้านท้ายด้านหลังนะคะ ก็คือเวลาเราใส่เนี่ยห้ามตกเลยคุณพี่ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะมีความเปลี่ยนแปลงนะคะ ในเรื่องของจุดยึดต่างๆ แล้วก็ส่งผลต่อการขับ มันอาจจะทำให้แข็งมากขึ้นเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาติดตั้งจริงก็คือต้องให้มันอยู่ในระยะที่เป็นแบบล้อตรงนะคะอ่าอันนี้ก็สำคัญในคู่มือจะมีบอกทั้งหมดเนาะคุณพี่ถ้าซื้อของชุดใหม่นะคะ แนะนำอย่าซื้อมือสองเลยเพราะว่าบางทีมันผ่านการใช้งานมาแล้วเนาะเราไม่รู้ว่าพวกลูกยางลูกหมากกันโคลนต่างๆเนี่ยมันค่อนข้างจะเสื่อมไปแล้วหรือเปล่านะคะแล้วรถที่เขาใช้อาจจะเป็นรถที่บรรทุกหนักด้วยหรือเปล่า เพราะฉะนั้นเนี่ยมีผลเนาะแล้วก็อีกอย่างสินค้าเป็นงานตรงรุ่นนะคะ เราอยากแนะนำให้ลูกค้าซื้อของมือหนึ่งดีกว่า ถ้าไม่มั่นใจนะคะ สามารถซื้อร้านเจริญประดับยนต์ได้เลย หรือใครสะดวกมาหน้าร้านก็ยินดีมากๆติดตั้งให้ด้วยนะคะ แต่ว่าแนะนำว่าให้เช็คของเช็คคิวก่อนเนาะลูกค้าจะได้ไม่เสียเวลานะคะอ่ะประมาณนี้เลยนะคะสำหรับตัวกันโคลงหลังแบรนด์ เจ เอส วัน นะคะ รุ่น Balance Arm ทั้งหน้าและหลังนะคะ ตอนนี้คือมีโปรพร้อมใส่ เก้าพันสองร้อย บาทเท่านั้นงานออกแบบตรงรุ่นเลยนะคะ ไม่ว่าจะ Revo Vigo คือแยกกันนะคุณพี่ใส่ด้วยกันไม่ได้นะคะ เพราะว่าตัวเนี้ยมันคนละเบอร์ในส่วนของตัว arm แนะนำว่าให้เช็คให้ชัวร์ก่อนนะคะ ก่อนที่จะซื้อซื้อมือหนึ่งดีสุดนะว่าง่ายๆนะคะเขา